หนุ่มไดมอนด์ฟู้ดควงสาวสุพรีมตบเก็บชัยวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกตบหนุ่มไดมอนด์ฟู้ดเอาเอาชนะประเสริฐนิกรุตกุล สามถึงศูนย์ เซตส่งผลให้หนุ่มไดมอนด์ฟู้ดทำผลงานชนะ แปด แพ้ หนึ่ง มี ยี่สิบสาม คะแนนรั้งอันดับ สอง ส่วนประเสริฐนิกรุตกุลชนะ ห้า แพ้ สี่ มี สิบห้า คะแนนอยู่อันดับ สาม การแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีกเลกที่ สอง เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม หกสิบแปด เป็นการแข่งขันวันสุดท้ายของสัปดาห์ที่ เก้า ที่ เอ็ม ซี ซี ฮอลล์ชั้น สาม เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิกรุงเทพประเภททีมชายไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสมุทรสาครที่มีการเสริมทัพด้วยการดึงตัวธนทัศน์ทวีรัตน์และอัศนพันธ์จันทจรจากเมืองพลบัณฑิตเอเชียเข้าสู่ทีมส่วนขุมกำลังหลักยังอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นนอทูประดิษฐ์พระพุทธปิยะโคพิมายและณัฐพงษ์ชาชำนาญรวมถึงนักตบต่างชาติอย่างซาจูฟิก้าเซตเตอร์จากอินโดนีเซียเฟเดริโกเปเรราบีหลังจากอาร์เจนตินาและอับดุลราชัมหัวเสาชาวตุรกีลงสนามเจอกับประเสริฐนิกรุตกุลที่นำมาโดยเจมส์จิรายุรักษาแก้วจักรกฤษถนอมน้อยณัฐพลกล้าหาญคงกระพันทองขาวและดาวุฒบุญมาเลิศซึ่งผลปรากฏว่าเกมนี้ไดมอนด์ฟู้ดเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นฝ่ายเอาชนะไป สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบแปด ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ส่งผลให้หนุ่มไดมอนด์ฟู้ดทำผลงานชนะ แปด แพ้ หนึ่ง มี ยี่สิบสาม คะแนนรั้งอันดับ สอง ส่วนประเสริฐนิกรุตกุลชนะ ห้า แพ้ สี่ มี สิบห้า คะแนนอยู่อันดับ สาม ด้านทีมหญิงสุพรีมทิพยชลบุรี อีเทคขุมกำลังของโค้ชกิฟวิลาวันอภิญญาพงษ์ยังอยู่กันครบนำโดยปลื้มจิตถินขาว วริศราศรีทาเลิศ กนกพรแสงทอง กัญญารัตน์ขุนเมืองและกติกาแก้วพินเจอากับมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์ที่นำโดยแก้วกัญญากมุลทลาและกนิกาทิพโชติซึ่งผลปรากฏว่าสาวสุพรีมทิพยชลบุรี อีเทคยังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตบเอาชนะไป สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ยี่สิบห้าถึงสิบสาม ส่งผลให้สุพรีมทิพยชลบุรี อีเทคทำผลงานชนะ แปด แพ้ หนึ่ง มี ยี่สิบห้า แต้มรั้งอันดับ สอง ต่อไปส่วนขอนแก่นสตาร์ชนะ หก แพ้ สาม มี สิบแปด แต้มอยู่อันดับ สาม ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นมีดังนี้ประเภททีมชายเอโนคอนราชสีมาปลูกปัญญาขามทะเลสอชนะประเภททีมชาย เอ โฟ เอส กกูดคาบาน่าแพ้วนครราชสีมาปลูกปัญญาขามทะเลสอ สามถึงศูนย์ เซตสกอร์ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบห้าถึงสิบแปด สำหรับสัปดาห์ที่ สิบ ยังแข่งขันที่ เอ็ม ซี ซี ฮอลล์ชั้น สาม เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิกรุงเทพมหานครระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มเวลา สิบสองนาฬิกาทั้งสองวัน